หลักการในการติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB ร่วมกับเบรกเกอร์ธรรมดา ก็จะต้องดูค่าต่างๆของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB ให้มันเหมาะสมกับตำแหน่งที่จะติดตั้งด้วยนะครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB เนี่ยมันเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีคุณสมบัติในการตัดไฟรั่วอย่างเดียว ถ้ามีการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัดหรือเกิดการลัดวงจรมันไม่สามารถตัดวงจรได้ เวลาติดตั้งใช้งานก็จะต้องติดตั้งควบคู่กับเบรกเกอร์ธรรมดาหรือฟิวส์เสมอครับ เพื่อให้ฟิวส์หรือเบรกเกอร์ธรรมดาทำหน้าที่ตัดวงจรเมื่อมีการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัดหรือเกิดการลัดวงจร ในคลิปนี้ผมยกตัวอย่างว่า ผมเอาเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB มาติดตั้งใช้งานร่วมกับเบรกเกอร์ธรรมดาหรือ MCB เพื่อควบคุมวงจรย่อย เป็นการติดตั้งเฉพาะจุด ก็จะติดตั้งคู่กันแบบนี้ครับ สายไฟด้านไฟเข้าก็จะเข้าเบรกเกอร์ธรรมดาก่อนออกจากเบรกเกอร์ธรรมดา ก็เอาไปเข้าที่เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB หลักการในการเลือกค่าต่างๆของเบรกเกอร์ทั้งสองตัวเนี่ย ในคลิปนี้ผมยกตัวอย่างว่าวงจรย่อยที่ผมจะติดตั้งเบรกเกอร์ทั้งสองตัวนี้ กระแสโหลดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง แอมป์เบรกเกอร์ธรรมดาผมก็จะเลือกใช้เบรกเกอร์ขนาด สิบหก แอมป์ curve C ตัว C นี่บ่งบอกว่ามันเป็น curve C นะครับ พิกัด สิบหก แอมป์ทิปถ้าเป็นเบรกเกอร์ที่ควบคุมวงจรย่อยเนี่ยจะต้องมีค่า ไอ ซี ไม่ต่ำกว่า หกพัน แอมป์หรือ หก เค เอ แต่ว่าเบรกเกอร์ยี่ห้อนาโนตัวนี้ ค่า ไอ ซี อยู่ที่ หนึ่งหมื่น แอมป์หรือ สิบ เค เอ ก็สามารถใช้ควบคุมวงจรย่อยได้อยู่แล้วครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB เนี่ย ถ้าจะเอามาติดตั้งใช้งานร่วมกับเบรกเกอร์ธรรมดาขนาด สิบหก แอมป์เนี่ยเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB ก็จะต้องมีค่าพิกัดไม่ต่ำกว่า สิบหก แอมป์หรือค่าพิกัดของมันเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่ากระแสโหลดต่อเนื่องสูงสุด แต่กระแสโหลดต่อเนื่องสูงสุดที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็คือประมาณ สิบสอง แอมป์เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB พิกัด สิบสอง แอมป์คงหายากครับ ก็คือค่า ไอ เอ็น หรือค่าพิกัดกระแสใช้งานต่อเนื่องสูงสุดของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB เนี่ยก็เลือกพิกัดที่ไม่ต่ำกว่าพิกัดของเบรกเกอร์ธรรมดา แต่สูงกว่าได้นะครับไม่เป็นไร ถ้าสูงกว่าเนี่ยมันก็จะไม่พังง่าย อย่างเบรกเกอร์ RCCB ตัวนี้ก็จะมีค่าพิกัดอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ก็คือค่า ไอ เอ็น ของมันนั่นแหละครับ ค่าพิกัดกระแสใช้งานต่อเนื่องอยู่ที่ สี่สิบ แอมป์ก็สามารถใช้ควบคู่กับเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด สิบหก แอมป์ได้เลย ส่วนค่า ไอ เอ็น ซี หรือค่าพิกัดทนกระแสลัดวงจรสูงสุดในช่วงระยะเวลาหนึ่งของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB เนี่ยถ้ามาติดตั้งในวงจรย่อยก็จะต้องมีค่า ไอ เอ็น ซี ไม่ต่ำกว่า หกพัน แอมป์หรือ หก เค เอ ตัวนี้อยู่ที่ หกพัน แอมป์ครับ ใช้ได้เลย ส่วนค่า ไอ เอ็ม และค่า I delta M เนี่ย ระบบไฟฟ้าในปัจจุบันนี้เป็นการต่อลงดินในระบบ ที เอ็น ซี เอส ค่า I delta M หรือค่าความสามารถในการตัดกระแสเหลือ หรือค่าความสามารถในการตัดกระแสลัดวงจรลงดิน ไม่ควรจะต่ำกว่า หกร้อยสามสิบ แอมป์ แต่ว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB ยี่ห้อ เอ บี บี ตัวนี้ ค่า I delta M อยู่ที่ หนึ่งพัน แอมป์ ใช้ในระบบการต่อลงดินในระบบ ที เอ็น ซี เอส ได้สบายเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCCB ร่วมกับเบรกเกอร์ธรรมดา ก็จะต้องดูค่า ไอ เอ็น ของมันด้วย ดูค่า ไอ เอ็น ซี ด้วย แล้วก็ดูค่า I delta M ด้วย เออผมลืมค่านี้อีกค่าหนึ่งก็คือค่าพิกัดกระแสรั่วไหลหรือ I delta N ต้องไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ เพราะว่าใช้ในที่พักอาศัยทำหน้าที่ป้องกันชีวิตเป็นหลัก ค่า I delta N หรือค่าพิกัดกระแสรั่วไหลเนี่ยต้องไม่เกิน สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ โอเคนะครับ